อยากทำภาพแบบนี้ลงเพจบ้างทำยังไงคะ รูปต้นตอเป็นแบบนี้มาดูกันเลยค่ะ นี่นะคะจะมา สอนเรื่องทำให้ภาพดูมีอะไรในเพจนะคะทำไว้ในหัวก่อนว่าทางออกก็คือจะเป็นตัวเล็ก ตัวเล็กนะคะ ตรงเนี้ยมันจะค่อนข้างลายตา สิ่งที่เราทำได้ก็คือ หนึ่ง เอารูปนี้ไปทำให้มันเป็นเบลอก่อนค่ะ เพื่อให้ตัวเราเด่น แล้วก็องศาของด้านบนเนี่ยกับด้านข้างมันเหลือพื้นที่เยอะ เราอาจจะต้องลดก่อน ลดตรงนี้ลงมานิดนึงก่อนนะคะ เพื่อให้ภาพมันดูมีอะไร ให้มันเป็น สี่ต่อห้า หรือ ห้าต่อสี่ อะไรประมาณนี้อ่ะ คราวนี้เดี๋ยวเราจะทำอันนี้เราค่อยไปตัดเนาะ เอ่อ ถ้าสมมุติว่าตรงนี้มันเข้มไปแล้วเราอยากจะให้เราเด่นนะคะ ถ้าเอาง่ายๆเลยเราอาจจะนะคะ เราอาจจะตรงนี้ แล้วเราก็ ทำให้เป็นอัลฟาเนี่ยนะคะ ให้บางเพื่อให้เอามาลองตรงจุดนี้ นะคะ เพื่อให้คอนเทนต์เราเด่นขึ้น
เพื่อให้คำเราเด่นขึ้นนะคะ ลองดูทางออก เพราะว่าเราเน้นเรื่องทางออกโรคหัวใจเนาะ เราก็ตัวใหญ่หน่อย คราวนี้เราก็มาเขียนอีกคำหนึ่งเป็นโรคหัวใจ เพราะเราอยากจะได้เป็นสีดำหรืออะไรแบบเนี้ย ทางออกโรคหัวใจ อ่ะ ตรงนี้นะคะ คราวนี้ทางออกตรงนี้เราอาจจะกลายเป็นสีดำ เพราะว่าโรคหัวใจเราจะกลายเป็นสีแดง เราก็ทำให้คำมันใหญ่ขึ้น อ่ะ ทำได้ไม่ยาก อาจจะมีคำแบบ
ให้กำลังใจเหมือนกระซิบอะ ทำได้ไม่ยากอย่างที่
อ่ะ แค่นี้ก็พอนะคะ อาจจะมีจุดๆเป็นตัวรับตรงท้ายนิดนึง แล้วก็ทำไซส์นะคะ ให้มันเท่ากับทางออก อ่ะ เราไปดูก่อนทางออก ไซส์เท่าไหร่คะ ไซส์หกสิบ ทำได้ไม่ยาก ไซส์ก็อยู่ที่หกสิบเหมือนกัน เราก็เลื่อนไปเลยค่ะ ลดลง อ่ะ หกสิบ หกสิบ อ่ะ คราวนี้เราก็ เราต้องการให้ตัวเรามันอยู่ตรงคำเนาะ ส่วนมากมันก็จะอยู่ตรงคำนะคะ ดังนั้นเราก็ค่อยๆเลื่อนมานะคะ เพราะเราต้องการ keyword ตรงนี้เนาะ อ่ะ ทางออกโรคหัวใจ ทำได้ไม่ยาก คราวนี้นิดนึงค่ะ จะสอนให้ใช้ stroke ไม่ใช่ stroke จะสอนให้ใช้สไตล์ตรงนี้ แล้วก็ shadow แล้วกดมาที่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลือกสีข้างหลัง ลองสังเกตดูนะคะ มันเป็นสีขาวเลยเห็นไหม แล้วอันนี้คือลักษณะ อ่า ลักษณะของละอองที่อยู่ด้านหลังนะคะ ส่วนมากจะใช้ตัวนี้ หรือตัวนี้ ตัวนี้ ประมาณนี้ ลองดูว่าตัวไหนชัดเจนกว่านะคะ เพราะเราต้องเข้าไปดูในงานจริง เห็นไหมคะ เมื่อกี้มัน มันเบลอๆเนาะ แต่อันนี้มันชัดขึ้น ดังนั้นเราก็ทำข้างบนด้วยเลยทางออกนะคะ กดไปที่สไตล์ กดไปที่สไตล์สองข้างบนนี้ แล้วกดไปที่ shadow มันจะ fix สีขาวไว้ให้แล้วนะคะ อ่า กดสีขาว แล้วก็กดตัวนี้ ปึ๊บ ตรงนี้มันจะเห็นไม่ชัด เพราะพอดี background เป็นสีขาว แต่พอตรงนี้มันเห็นชัด มันช่วยเลย เพราะว่า background เราเป็นสี สีมีสีอื่นมากองนะคะ ส่วนมากจะก็จะใช้แบบนี้ มันจะดีกว่า อันนี้เป็นสีดำเนาะ เราก็ปรับเป็นสีขาว อยากให้มันเน้นคำตรงไหนนะคะ ด้านหน้าด้านหลังก็ลองใช้ดู แต่ส่วนมากก็ใช้ตรงนี้ก็สวยดีนะคะ เน้นดี อ่ะ โรคหัวใจเราลองดูใช้โทนสีไหนที่ อ่ะ โทนสีนี้แหละสวยสุดละนะคะ อ่ะ ลองปรับตัวไซส์นิดนึงว่ามันอยากจะให้มันติดขอบไหม อ่า หรืออยากจะให้มันสูง ลงมาตรงนี้ เพราะเดี๋ยวเราน่าจะต้องมีเขียนชนิดาภาอะไรนิดนึงไหมคะ หรือว่าจะยาวไปเลย อ่า ให้มันแบบ เต็มไปเลยก่อน อืม ให้มันเลยหัวนิดนึงกับตรงตาเรา นี่ทำได้ไม่ยาก จัดนิดนึง เราก็อาจจะเซ็นลายเซ็นตรงนี้นิดนึงนะคะ ชนิดาภา เพื่อความเท่ เพื่อความเท่ เราไปเลือกฟอนต์ได้เลยนะคะ จะชอบชอบใช้ฟอนต์นี้ ฟึด เราก็เป็นสีแดงขาวอะไรได้ค่ะ แล้วแต่เลยนะ อ่า แล้วก็เปลี่ยนเป็น stroke ตรงนี้เป็นสีแดงก็ได้นะคะ อ่า ให้มันเท่ๆนิดนึง มันไม่เห็นล่ะ ก็ต้องเป็นดำแล้วล่ะนะคะ ลองดู ฟึด อ่ะ งงตา ฟึด อ่ะ สีขาว ตรงนี้นะคะ มาเซ็นยุบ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 ตรงนี้ อ่า ให้มันดูมีอะไรนิดนึง หรือจะเป็นนี้ก่อนก็ได้ ชนิดาภา อ่า แบบนี้ก็จะดูมีอะไรนิดนึง เราจะเป็นสีขาวอย่างเดียวเลยไหม แล้วสโตรกเราเป็นสีดำ ลองดู ไม่เห็นนะคะ พอดีว่าข้างหลังมันจะค่อนข้างไม่เห็น อ่า สมมติเราจะเป็นลายเซ็นตรงนี้ ฟึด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  แล้วก็เขียนให้เขาเห็นอีกทีหนึ่งก็ได้ค่ะว่า แฮชแท็กนะคะ คุณนี้ อืม ฟอนต์นะคะ จะเพิ่มความจดจำนิดนึงนะคะ ด้วยตัวนี้อีกทีหนึ่ง ฟึด แล้วเราก็ไปเพิ่ม Shadow เป็นสีขาวอีกทีหนึ่ง มันก็จะสะท้อนเยอะขึ้น คราวนี้เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะต้องตัดตรงนี้เนาะ เราต้องเผื่อไว้ด้วย มันจะได้ดู ดู เอ่อ เขาเรียกว่าเต็มตามากขึ้นนะคะ เซฟค่ะ อืม จากตรงนี้เลยนะคะ ก็ลองตัดภาพดู สัดส่วนภาพสำคัญนะคะ อ่า เราลองดูบนล่าง ให้มันดูแบบสมดุลนิดนึงนะคะ แล้วก็แนะนำนะคะ ถ้าอยากให้เราเด่นเวลาเนี่ย ให้จุดตัดมันอยู่ตรงหน้าเราตรงเนี้ย คนก็จะมองนะคะ ตรงไหนจุดตัดเนี่ยก็คือจุดที่เด่นนะ ลักษณะการถ่ายรูปเบื้องต้น เท่านี้ แต่สังเกตนะคะว่าข้างเนี้ยมันจะแน่นกว่าข้างนี้เนาะ ดังนั้นเราก็ควรจะต้องขยับตรงนี้มาอีกนิดนึง นิดนึง อ่า ให้มันอยู่ตรงจุดตัดกาวช่องเป็นตรงหูเรา มันก็จะดูไม่โล่งแล้ว อืม ประมาณนี้